โอ้โห คุ้มค่ากับการเอามาปล่อยมากเลยเพื่อนๆ มึงเนี่ย พุงชะโด เยอะมาก โอ้ย พุงชะโดเยอะมาก นี่จ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะ ใส่มือเดียว คุ้มค่ากับการเอามาปล่อยด้วยพี่น้อง ว้ายสะอาดด้วย บ่อนี้สะอาดมากเลยนะคะ มึงเนี่ย พุงชะโดจ้ะ งามหลายพี่น้อง งามแฮงคุ้มค่ากับการเอามาเลี้ยงไว้ โอ้ยเลี้ยงง่ายเลยได้พี่น้องเอาไปก็ไปถิ่มลงสาลงลงหนองไว้เลยนะคะ สาหน่วยนี้นะคะบ่มีบ่ได้ปล่อยป่านะคะมีแต่ป่าธรรมชาตินะคะ ดำคุมเหลือมแม่นหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้องแม่นหมดเลยเด้อ เป็นกองกันอยู่นี่เนาะจ้ะคุ้มค่ามากๆเลย ซื้อเพิ่นมาเท่าใด สิบห้าโลโลละเจ็ดสิบบาท ซื้อเพิ่นมาสิบห้าโลโลละเจ็ดสิบบาทเอามาปล่อยเอามาเทลงนี่หมดเลยนะคะตอนนี้เพิ่นแพร่แล้วนะคะเพื่อนๆ เต็มเลยนะคะดำคืมลืมเลย คุ้มค่ามากๆเลยค่ะกับการลงทุน ตอนนี้โอเคละมีใส่ในฟาร์มเจ้าของอ่ะนะคะ มีใส่ละ คุ้มค่านึกว่ามันไหลหนีไปทางใดนะคะมาอยู่นี่นี่เอง โอเคค่ะเพื่อนๆ